สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องสถิตฮักแพงครับ ช่องที่สิพาพี่น้องไป เบิ่งความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟ สายใหม่สายบ้านไผ่นครพนมครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องสถิตช่องน้อยๆนี่ครับ มีกำลังใจที่ ได้ออกไปทำคลิป เกี่ยวกับทางรถไฟสายอีสานเฮานี่แหละครับจากบ้านไผ่ถึงนครพนม ที่ได้มีโอกาสได้นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นระยะระยะนะครับ ในการสร้างทางรถไฟนี่ความคืบหน้าเป็นจั่งใดเป็นตาแล้วไวบ่นี่ก็ เบิ่งไปนำกันนะครับ ผมก็สิพยายาม ออกไปนำ ติดตามเบิ่ง ความคืบหน้า ของการสร้างทางรถไฟครับ นี่อยู่ พิกัดอยู่ตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้เพิ่นกำลังทำบล็อกน้ำครับ แต่ข้างหน้าไปนั้น ยังบ่ทันเห็นเปิดทางอยู่ครับบ่ทันเคลียร์ลิงหน้าดินอยู่ เพิ่นกำลังทำบล็อกบล็อกน้ำครับ จุดใกล้ๆกับ สถานีนะครับตรงนี้ ข้ามถนนเส้น หนองพอกไปอำเภอเมยวดีนี่ก็สิ คนละฝั่งกันกับสถานีครับบล็อกน้ำตรงนี้อยู่ทางตะวันตกของถนน ออกมาจากหนองพอกก็สิอยู่ทางซ้ายมือครับ ออกมาจากอำเภอหนองพอกจะไปอำเภอเมยวดี นี่ครับ ยังบ่ทันเคลียร์หน้าดินอยู่ครับต่อไปจากบล็อกน้ำเมื่อกี้นี่ครับ กลับกลับขึ้นไปทางอำเภอ ป้ายหยุดรถเมยวดีครับ กลับไปทางป้ายหยุดรถเมยวดีตำบลโคกโพครับ เพิ่นกำลังพักงานพอดี เบิ่งมุมไกลครับ นี่ครับ ความคืบหน้า ช่วงนี้เป็นสิล่ะครับอยู่ติดติดกับสถานีหนองพอกครับ สถานีหนองพอกเป็นสถานีรถไฟขนาดเล็กนะครับ อยู่อำเภอหนองพอก นะครับนี่ เส้นทางจะไปหนองเขาไปหนองพอกครับ มองมุมไกลครับ นู่นทางไปกลับขึ้นไป ป้ายหยุดรถเมยวดีครับนี่ทางไปอำเภอเมยวดีครับ ทางจะไปอำเภอเมยวดี เส้น หนองพอกเมยวดีล่ะครับไปเมยวดีประมาณสิบ สิบกว่าโลนี่แหละครับ มาเบิ่งอีกมุมครับ ตะวันออกหรือมาจากหนองพอกอยู่ทางขวามือจะเป็นสถานีครับนี่นะ สถานีหนองพอกครับ เป็นสถานีรถไฟขนาดเล็ก ดีใจครับพี่น้อง ในช่องสถิตนี่มีผู้ติดตาม ให้ความรู้ กับการสร้างทางรถไฟ การสร้างทางรถไฟทุกทุกระยะนะครับทุกการก่อสร้างเป็นจังใดจังใดเพิ่นก็แนะนำอยู่ตลอดอยู่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นมีความรู้ความสามารถ ในการสร้างทางรถไฟมาช่วยแนะนำมาดูแลนำนะครับซ้ำเป็นผู้ดูแลนำกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ นู่นครับสถานีอยู่ตรงที่มองเห็นไกลๆนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ ไปเมยวดีครับ กลับขึ้นไปป้ายหยุดรถเมยวดีเพิ่นกำลังทำบล็อกน้ำนะครับที่พี่น้องไปเบิ่งช่วงแรกๆเลยไปก็เป็น ขึ้นไปทางป้ายหยุดรถ เมยวดีทางเข้าไปหนองพอกครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ตรง พิกัดที่เพิ่นสร้างสถานีครับบ่ไกลจาก ทางหลวง หนองพอกเมยวดีปานใดหรอกครับเข้าไป ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนั่นแหละครับ จากถนน พี่น้องใช้รถไฟจอดอยู่สถานีนี่ก็สิมี การบริการคันนั่งรถไฟมาก็สิมีรถบริการจาก สถานีละตรงนี้ละเข้าไปในเมือง หนองพอกอำเภอหนองพอกนะครับ ก็สิมี เอ่อ เศรษฐกิจในด้านการ โดยสารขึ้นมาอีกครับ ที่มีพี่น้องอยู่แถวแถวใกล้นี่แล้วก็ที่มี การถ่าย ผู้โดยสารจากรถไฟไป สถานไปในอำเภอหนองพอกนะครับ ตรงนี้ยังบ่ทันแล้วเด้ครับ ทำถมคันดินบ่ทันไกลว่าสิแล้วนะครับแล้วเบิ่ง เพิ่นก็สิถมขึ้น ตรงพิกัดถนนเนี่ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสร้างเป็น เป็น รถยนต์ข้ามทางรถไฟหรือรถไฟข้ามทางรถยนต์ก็บ่รู้ครับ บ่มีท่านมีบ่ท่านเห็นเสาเข็ม ที่บ่งบอกว่าเพิ่นสิสร้างหยังบ่ทันรู้เห็นอยู่ครับ นี่แหละครับ ตรงสถานีหนองพอก ตรงนี้เป็นหมอนนะครับน่าจะเป็นหมอน หมอนอยู่สถานีกับหมอนอยู่ เส้นทางวิ่งธรรมดานั่น ต่างกันอยู่เด้ครับ ถ้าเป็นหมอนอยู่สถานีนี่เพิ่นจะเอาหมอนพิเศษที่มามาติดตั้งมาเฮ็ดอยู่นี่นะมา มาประกอบ อยู่ในนี่เลย ให้เป็นรางอยู่ในนี่ล่ะครับที่ไปเห็นมานะ คืออยู่สถานีบรบือที่พาพี่น้องไปเบิ่งมาแล้วนะครับ เจ้าเสาเสา เอ่อ ที่มีขนาดใหญ่กว่า รางธรรมดาอยู่ นะครับอยู่สถานี เหล็กอยู่สถานีสิเอามาไปประกอบซับรางก็มีความแข็งแรง กว่า ความหนาแน่นล่ะครับขนาดก็ต่างกันเอ้ยขนาดก็สิ เท่ากันนะครับแต่ว่าความแข็งแรงก็สิต่างกันจักหน่อย ความหนาแน่นของเหล็กนะครับ นี่ครับสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งครับ สภาพการทำงานก็เบิ่งไปนำกันนะครับ ผมกับท่านผู้ชมก็เบิ่งไปนำกันผมสัมผัสจริง แต่ว่า พี่น้อง สัมผัสด้วยคลิปครับ นี่แหละครับเพิ่นมีเสาเข็มเข้ามาแล้วตอกเสาเข็มลงเสาเข็มแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการผูกเหล็ก เสา อาคารขึ้นไปท่านนั้น ก็สิสร้างเป็นสถานี สถานีขนาดเล็กครับ รถเร็วจอดครับ รถด่วนบ่จอดครับ รถ สิมี สี่ยูรูปสี่รูปแบบรถด่วนรถเร็ว รถเร็วร้อยเอ็ด รถท้องถิ่นครับมีสี่ประเภท รถด่วน จอดสี่สถานีขนาดใหญ่ นะครับ พี่น้องเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจในเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ